ของตลาดเกษตรสนามเป้านะคะ ช่วงนี้พาไปชิมทุเรียนนะคะ ของดีเมืองระยองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นทุเรียนรุ่นสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามจากคุณลิลลี่กับน้องไกด์กันเลยค่ะ คุณลิลลี่คะ
เอาละค่ะติดตามช่วงตลาดเกษตรสนามเป้านะคะ วันนี้นะคะจะพาคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายนะคะ พักเรื่องเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะ มาอยู่กับบ้านแล้วนะคะ อยากจะหาผลไม้รับประทานนะคะ วันนี้ลิลลี่นำเสนอราชาผลไม้จากพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ ต้อนรับคุณไผ่และน้องไกด์นะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะคุณไม่ต้องกลัวแล้ว
ค่ะ
คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะโดดเดี่ยวแล้ว
<laughs> ค่ะ
นะฮะเพราะว่าถ้าหากว่ามันมีเหตุการณ์ครั้งนั้นอีกคุณก็ต้องโดดเดี่ยวอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
แต่ทีนี้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยคือทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องของทุเรียนนะฮะอยู่กับน้องไผ่นะครับคุณกิติศักดิ์จริตงามนะครับก่อนนี้มาจากจังหวัดระยองเลยนะฮะจากแบรนด์เรียนออนไลน์
ค่ะ ใช่
by Alltimatrix นั่นเองวันนี้มาคุยกันหน่อยละกัน ทุเรียนเนี่ยเราเชื่อว่าดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ยอดขายถล่มทลายปัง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 
โอ้โหสัปดาห์ที่แล้วที่คุณไกด์ไม่ได้ลงมานะ
ทำไมอ่ะ
แหมดิฉันก็ขายกับน้องไผ่อยู่
โอ้โห
นะคะอย่างโดดเดี่ยวกันสองคนโอ้โห
โอ้แต่คุณน่ะโดด
แต่คุณไม่ต้องลงมาหรอกเพราะว่าคุณไม่ต้องลงมาเพราะว่าถ้าคุณลงมา
ทำไมฮะ ไม่เพราะว่าผมเข้าใจถ้าผมลงมามันจะมีตัวหารไง ถ้าผมลงมามันจะมีตัวหารแต่ถ้าผมไม่ลงมามันไม่มีตัวหารแต่เชื่อว่าอย่างนี้คุณผู้ชมต่อให้มีคุณลิลลี่นะฮะกับมีกับน้องไผ่เนี่ยคือโดดเดี่ยวแต่ยอดขายไม่เดียวดายเพราะ
<laughs> อ่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ของมันดีไงใช่ไหม่นะ
ใช ก็จะเห็นว่าหลายท่านนะคะ พอซื้อกลับไปรับประทานเนี่ย บางคนบอกว่าช่วงปลายแบบนี้เนี่ยปลายฤดูเนี่ยรสชาติจะเหมือนเดิมหรือเปล่า รับประกันความอร่อยแน่นอนนะคะ
วันนี้เขามาพร้อมกับ new item นะฮะ
ค่ะ
คือไอศกรีมทุเรียน คุณผู้ชม ถ้านึกถึงไอศกรีม
อ่า
หลายคนจะนึกถึงเอ้ยต้องใส่นมหรือเปล่าใส่ไข่ไก่ไหมใส่แป้ง
ถูก ต้องเอาไปปั่น
น้ำตาลไอซิ่งใส่เครื่องนั่นนู่นนี่ไหม
ค่ะ
แบรนด์ไอศกรีมที่นี่นะฮะแตกต่างจากที่อื่นอย่างแน่นอนเพราะไอศกรีมทุเรียนทำจาก
เนื้อทุเรียนแท้ๆเลยครับก็คือไม่ใส่อะไรเลยใส่แต่เนื้อทุเรียน
ค่ะ
คือใส่แช่แข็งไปเลย
อื
ได้เนื้อทุเรียนเน้น
ม
คุณ
ค่ะ
คุณเอาแค่นี้เลยเหรอ
ๆใช่ครับ
<laughs> ทำง่ายมากเนาะ
คุณ ไม่คุณอย่าลืมนะว่าสมมติถ้าคุณใส่พวกแป้งคุณใส่น้ำตาลคุณใส่ไข่ไก่เนี่ยมันยังมีตัวช่วยไงว่าแบบเอ้ยถ้าไอ้นี่มันพังรสชาตินั่นนู่นนี่มันก็จะมาเสริมกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าคุณใส่ทุเรียนไปเลย 100% เนี่ยหมายความว่ามันต้องดีจริงๆนะ
ใช่เนื้อทุเรียนก็คือหอมหวานอร่อยอยู่แล้ว
ฮะ
คือไม่อยากจะไปเปลี่ยนแปลง
อืม
อ๋อ
เนื้อตัวเนื้อทุเรียนมาก
ฮะ
ค่ะ
ก็คือทำอย่างนี้ไปเลย
อืม
ตำมาจัด ใส่กล่องแกะเม็ดออกตัด
ครับ
อ่า
ส่วนที่เป็นแป้งขาวๆออกใส่แต่เนื้อทุเรียนสีเหลืองเน้นๆเลยครับ
โอ้โห
ค่ะเอ๊ะนี่อันนี้คุณไปได้สูตรมาจากเมืองนอกหรือเปล่าผ่าน
ใช่
เออ
ไปอยู่เมืองนอกเมืองนามาเขาทำยังไงไอศครีมที่อังกฤษเนี่ย
เออ
ก็ปกติแล้วถ้าอยู่เมืองนอกใช่ไหมครับก็จะเป็นอาหารแช่แข็งซะส่วนใหญ่ทีเนี้ย
ค่ะ เออ
อืม
ผลไม้เนี่ยเขาจะมีเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยครับแช่แข็งของเขา
อ๋อ
ถ้าทำไมเราไม่ทำทุเรียนแช่แข็งมั่ง
โอ
อ๋อ้เออ
นี่ไปได้ไอเดียมาต่อยอดเลยนะ
ใช่ไหม อ่า
ก็เป็นไอเดียนะคุณผู้ชมเพราะว่า
เนี่ย ค่ะ
ผมเข้าใจว่าบางทีเนี่ยอาหารบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องปรุงแต่งกันมาก
อ่า
แค่เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนรูปแบบของเขาเนาะจากแบบว่าอ่อนๆนิ่มๆที่แกะออกมาจากเปลือกแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ให้มันแช่แข็งเป็นไอศครีมกันเลยแ
ใช่แล้ว
อืม
ต่
ก็จะเก็บรักษาได้นานนะครับเป็นปีเลย
ค่ะ
เออนี่แหละผมก็เลยจะถามเลยเมื่อกี้มันอาจจะพูดชนกันนิดนึงนะคุณผู้ชมเก็บได้นานเป็นปีนี่คืออย่างน้อยคือ1ปีเก็บได้แน่นอน
ใช่ครับก็คือแช่ไว้ในช่อง
โอ้
freeze ในตู้เย็นของเราเนี่ยครับช่อง freeze ที่อยู่ชั้นบนนะครับ
ฮะ ทีนี้น้องใหม่ขอถามหน่อยว่าอย่างตัว
เออ
ไอศกรีมนะฮะเนื้อทุเรียนเนี่ยที่ใช้เป็นเนื้อเกรดเดียวกันกับของอันนี้ไหมหรือว่าต้องมีความพิเศษอะไรยังไง
ครับ ก็เกรดเดียวกันเลยแต่ว่าจะใช้เนื้อที่สุกพอดีทานก็คือจะหวาน
อ๋อ
ค่ะ
จะมีรสชาติหวานก็คือนำมาเรียงใส่ถ้วยเนี่ยครับแกะเม็ดออกแล้วก็
อ๋อ พูดพูดง่ายๆก็คือเนื้อที่มันสุกนิ่มๆหน่อย
แช่แข็งไปเลย ใช่ครับก็คือไม่ได้สุกเละ
ใช่ไหม
สุกเละเนี่ยมันก็คือจะไม่เห็นเป็นชิ้นอย่างนี้แหละ
อ่า ค่ะ
ใช่
ผมเข้าใจว่าเวลามันกัดไปอ่ะมันจะมี texture ความเป็นทุเรียนกับไอศกรีมผสมกันอยู่
ค่ะ
ครับ
เพราะถ้าเป็นไอศกรีมที่มันเป็นนมเป็นแป้งเนี่ยอันนั้นมันจะตีละเอียดไปเลย
อืม ค่ะ
ใช่
เออ
ก็คืออยากจะทำที่ว่าไม่เหมือนไอติมทุเรียนแท่งๆที่เสียบไม้ขาย
ฮะ
ค่ะ
แต่อยากให้มันเป็นไอติมแล้วก็มีความเป็นทุเรียนก็คือใช้เนื้อล้วนๆที่สุกพอดีทานไป
ค่ะ
คุณ
เลย
แต่ผมมีคำถามข้อหนึ่งนะ
ครับ
ผมต้องถามแบบตรงๆเลยนะ
อืม
คุณเอาอะไรมามั่นใจว่าการที่คุณใช้ทุเรียนคุณ100%เนี่ยมันจะทำให้คนดูคนที่จะซื้อของเนี่ยมันถูกแบบว่าถูกจริตฉันอย่างแน่นอน
ค่ะ
แต่คุณต้องตอบให้ได้นะข้อคำถามข้อนี้
ก็ เนื้อทุเรียนหมอนทองแกะเนื้อครับที่ผมขายอยู่คุณลูกค้าชอบหรือเปล่าครับถ้าคุณลูกค้าชอบอันเนี้ยก็เนื้อเดียวกันเลย
เออมี
ใช่แต่ว่าเปลี่ยน texture ในการทานเวลาเราทาน
ค่ะ อ่ะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วส่งไปเนี่ยมันละลายหรือเปล่ามันจะเละมันจะนิ่มหรือเปล่าเออ
เออ ถึงเวลาส่ง สั่งไอติม
ค่ะ
ได้น้ำทุเรียนปั่น
ครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครับเพราะว่าขนส่งเนี่ยจะมีขนส่งอย่างหนึ่งที่เรียกว่าควบคุมอุณหภูมิ
นะฮะ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าควบคุมอุณหภูมิเนี่ยจะมี2แบบย่อยๆก็คือ1ควบคุมอุณหภูมิแบบ แช่เย็น
อืม
กับควบคุมอุณหภูมิแบบแช่แข็งไอติมเนี่ยจะส่งแบบแช่แข็งเนื้อทุเรียนเนี่ยจะส่งแบบแช่เย็น
ค่ะ อืม
อ๋อ
ใช่
อ่ะคุณผู้ชมเข้าใจนะแยกส่งนะอะไรที่มันต้องแช่แข็งก็ต้องไปแช่แข็งอะไรที่มันแช่เย็นก็ต้องไปแช่เย็นนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเอาส่งแช่เย็นไปแช่แข็งเจ๊งนะฮะเอาส่งแช่เย็นแช่แข็งไปแช่เย็นก็เจ๊งฮะ
ค่ะใช่ ค่ะ
ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะนอกจากไอศครีมแล้วก็ยังมีทุเรียนแกะเนื้อใช่ไหมคะคุณไผ่
นี่อ่ะช่วงนี้โควิด -19 โควิด -19 ผมขอไม่ชิมนะเพราะว่าคุยกับคุณหมอมนูนมาล่าสุดคุณหมอมนูนบอก
ค่ะ บอกว่าไง
ตอนนี้เชื้อมันลอยอยู่ในอากาศมัน
โอ
airborne เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราไม่ควรเปิดหน้ากากทีนี้คุณผู้ชมอยากให้ดูกันก่อนนะฮะนี่ฮะผมขออนุญาตเปิดนะคุณผู้ชม
้ ค่ะ
อ่าเปิดได้เลยครับ
นี่ โอ้โหนี่ แกะอย่างดี
อ่า
ทุเรียนที่ดีต้องเป็นยังไงครับไผ่ครับ
ก็หมอนทองใช่ไหมครับก็จะ ปกติแล้วเนี่ยหมอนทองเนี่ยก็จะเนื้อเยอะเม็ด
ฮะ
ค่ะ
ลีบทุเรียนที่หมอนทองที่ดีก็คือสีเหลืองเนี่ยคืออาจจะไม่เหลืองมากเพราะว่าหมอนทองโดยปกติของเขาเนี่ยสีเขาจะไม่เหลืองมากเหมือนพวกชะนีไข่อะไรพวกนี้
ฮะ
อืม
คือสีจะเหลืองๆ
อ๋อ
อืม
อ่อนๆ คือเราจะดูที่สีเนี่ยแล้วดูว่าสีมันอ่อนไปนะมันอาจจะไม่หวานอะไรเงี้ยไม่ได้
ค่ะ
เราต้องดูที่เราต้องลองชิมเนื้อของหมอนทองที่ดีก็คือเนื้อจะต้องหนาแล้วก็เม็ดลีบเนื้อคือหมอนทองเนี่ยเนื้อจะเยอะ
อืม
ค่ะ
ใช่เนื้อจะเยอะกว่าพันธุ์อื่นๆเลย
ค่ะเท่าที่เห็นด้วยตานี่รับประกันได้นะคะว่าเนื้อเยอะแน่แล้วก็เม็ดลีบแน่นอน
นี่นะ เอางี้นะคุณผู้ชมขออนุญาตนะเห็นด้วยตาการันตีจะถามว่าเอ๊ะ
เออ
จะเชื่อได้ยังไงว่าคุณลิลลี่ชิมแล้วนะฮะ
ค่ะ
ผลปรากฏคือมันอยู่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ รายการเราต้องเอาความจริงมาคุยกันนะฮะคุณลิลลี่ปอกเองเลยเหรอฮะเนี่ย
ค่ะ โอ้โหชิมแล้วเนื้อดีมากคุณผู้ชมแล้วก็
โอ้โห
และดูเนื้อหนาเม็ด
ดูนี่
ใช่ค่ะที่
ลีบ
นี่
ดิฉันชอบเนี่ยก็คือจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะ
นี่ ครีมมี่ไหม
กรอบกรอบ
อ๋อกรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
ดิฉันชอบกรอบอืม
อ๋อไม่ชุบแป้งทอดเหรอฮะคุณลิลลี่ฮะ
ชุบแป้งทอดก็มีขายค่ะ
อ๋อ
ชุบแป้งทอดวันนี้เราก็มีทุเรียนทอดกรอบขายใช่ไหมคะคุณไผ่
ใช่ครับ
ผมไม่น่าเล่นกับเจ้าแม่ในวันนี้เลยจริงๆคนนี้
อ๋อแหมไม่ใช่ว่าอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมีถึง3อย่างให้คุณผู้ชมได้เลือก
ใช่
ครับ
นะคะแต่ว่าราคาตอนนี้เราทำราคากันอยู่ที่ทุเรียนแกะเนื้อกับไอศครีมใช่ไหมคะคุณไกด์
นี่ นี่นะฮะคุณผู้ชมที่ผมถือให้เนี่ยนะฮะคือเป็นตัวทุเรียนแกะเนื้อนะครับไม่ใช่ทุเรียนเนื้อแกะนะฮะคนละเรื่องกันนะฮะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนแกะเนื้อนะครับที่ผมถืออยู่นี่คือขนาด1กิโลกรัมนะครับเราจะส่งด้วยควบคุมอุณหภูมิถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
แบบแช่เย็นนะไม่ใช่แช่
แช่เย็น
อืม
แข็งนะ
ครับ
ค่ะ
ส่งไปทุกที่ทั่วประเทศนะครับราคาเราขายรวมกับค่าขนส่งเรียบร้อยอยู่ที่
ค่ะ
1,190 บาทนะครับคุณผู้ชมครับราคานี้เราจะส่งฟรีนะฮะที่สำคัญก็คือว่ามีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวทุเรียนที่เป็นไอศกรีม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ใช่
ทุเรียนที่เป็นไอศกรีมเนี่ยนะคุณผู้ชมนะโอ้โหที่เห็นขนาดนี้นี่คือแพ็กเกจจิ้งครึ่งกิโลถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
500 กรัมนะครับราคา900 บาทโปรโมชั่นวันนี้อยู่ตรงนี้อ่ะน้องไผ่พูดเลย
โปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับเดือนสิงหาคมโปรโมชั่นวันแม่ก็คือ1ถ้วยนี้นะครับ900บาทถ้าซื้อ2ถ้วย
ค่ะ
1,800 บาทรวมค่าจัดส่งทุกอย่างแล้วแถมไปอีก1ถ้วยกลายเป็น3ถ้วย
อืม ค่ะ โอ้
โอ้ยก็ตกถ้วยละ 600
ก็คือซื้อ 2ได้ 3
โอ
ก็ตกถ้วยละ
้
ใช่
600 บาทเอง
ใช่โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะวันแม่นี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนะฮะเฉพาะวันแม่เพราะ
เฉพาะวันแม่ก็คือ
12 สิงหาเท่านั้น
ไม่ใช่12สิงหาครับก็คือตั้งแต่วันนี้เลยทั้งเดือนนี้
ทั้งเดือน
อ๋อ
เลย
โอ้
เดือนแห่งว่าผมใช้ว่าเป็นเดือนสิงหาคมแล้วกัน
เดือนแห่งวันแม
ใ
่
นะเดือนเฉลิมฉลองของวันแม่นะฮะ1
ช่
สิงหาถึง31 สิงหา
ค่ะ
คุณสั่งตัวที่เป็นไอศกรีมทุเรียนนะฮะซื้อ2แถม1 1,800 บาทตกเฉลี่ยกระปุกละ600 บาทเท่านั้นโทรกันเข้ามาได้นะครับเบอร์
ใช่ครับ
021135555 นะครับหรือว่าทางช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งช่องทางทาง LINE นะครับ @olala shopping
ค่ะ
แม่เดี๋ยว เราต้องอุดหนุนเขาหน่อยละนะฮะคำว่าอุดหนุนก็คือว่าอุดหนุนแต่เบื้องหลังคือเรา
ใช่ ค่ะ
จ่ายตังค์ไหมฮะ
ช่วงนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายนะคะสนใจก็รีบโทรเข้ามา
เอา
021135555 ค่ะแหมโปรดีๆแบบนี้ต้องรีบกันนะคะคุณผู้ชม
ฮะ เอา คุณต้องตอบก่อนคุณต้องตอบก่อนว่าเราจ่ายตังค์ไหม
เดี๋ยวตอบพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวตอบพรุ่งนี้นะคะรีบโทรเข้ามานะคะ
ดูเขาไม่ตอบคำถามผมอ่ะคุณผู้ชม
นะคะใครสนใจก็โทรไปได้